ครับสวัสดีครับไซยอนไซห้านะครับ วันนี้ไซยอนไซห้า จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศการหล่อองค์รูปเหมือน พระ เจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับ
ครับอ่าเรียนเชิญเนอร์พี่น้องคณะศรัทธานะครับอ่าแม่ติดต่อนักดนตรีแล้วแม่เนอร์ครับ
ตนเมืองแห่งล้านนานะครับ วันนี้เราจะมาทำพิธี ที่
เออมาด้วยกันเห็นที่ใดนะเออเพลงเพลง
โรงเรียน บ้านเวียงเดิมนะครับวันนี้เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
อ่าเอามาใส่กันไว้ก่อนเนาะ เวียงเหนือของเราที่ได้คือ
ครับช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
อ่าคณะเยาวชนของเราได้ร่ำได้เรียนได้ศึกษา อ่าตั้งแต่ประถมหนึ่งถึง มัธยมศึกษาปีที่สามในโรงเรียนบ้านเวียงเดิมตำบลเวียงเหนือ
ครับเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
อาจจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับในพิธีนี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับเชิญเลยครับ
สำหรับบรรดา คณะศรัทธา สาธุชนทั้งหลายที่มาถึงบริเวณ โรงเรียนบ้านเวียงเดิมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านบริเวณเต็นท์พิธีนะครับ ซึ่งขณะนี้ อาจจะได้เริ่ม พิธีบวงสรวงแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับตอนนี้ ทางอาจารย์ธีรศักดิ์ ใจยโสเจ้าพิธีบวงสรวงก็กำลัง เตรียมที่จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
ครับช่วงนี้เรามาชมบรรยากาศการพิธีจะเริ่มบวงสรวง ลูกเทวดานะครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับได้ สัจจะอธิษฐานนะครับโดยกับท่านพลตรีนิเวศด้วยนะครับ เรียนเชิญทาง ท่านผอท่านพ่อหลวงนะครับได้จุดธูป ในเครื่องสังเวยป้อนเอากับป้อนเอานะไม่ใช่ครับ คือจุดรวมนะฮะจุดรวมใหญ่เลยเราแจกแจกกันเนาะนะครับ ครับก็จุดธูปนี่ก่อนก็ไฟจุดธูปก่อนเดี๋ยวจุดรวมแจกกันเนาะพ่อหลวงเนาะเดี๋ยวแจกท่านผู้มีเกียรติได้ปักเครื่องสังเวยต่างๆนะครับนะครับตอนนี้ท่านพันตรีนิเวศอนุญาตให้ทาง ท่าน ผู้มีเกียรตินะครับปออุยเมอุยทาง ท่านผอสดทางพ่อหลวง ทุกคนละเล็กละน้อยเนาะนะครับเพื่อเป็นการรวบรวมความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่คณะของเราที่ได้ วันนี้ ในมาช่วยกันนะครับเดินเข้าทางข้าง
ช่วง
ครับ นี่ก็คือการ
จุด ธูป บูชาบวงสรวงอยู่นี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของท่านที่นำแผ่นทองมานะครับ
หลอมทองนะครับหลอมทองที่เขาจะรอองค์ พระเจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับ
สำหรับท่านที่ได้นำแผ่นทองมาร่วมหล่อ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเชิญเชิญวางไว้ที่พานเลยนะครับที่พานที่โต๊ะของคณะกรรมการนะครับ หรือว่าใครจะร่วมบริจาคแผ่นทองก็ยังมีอยู่นะครับ สำหรับท่านที่ได้เขียนชื่อ นามสกุลลงไปแล้วในแผ่นทองท่านก็ไปวางเลยนะครับวางที่พาน ที่โต๊ะกรรมการได้เลยนะครับ
ครับช่วงนี้ก็เริ่มจะเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับลูกเทวดา
ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปนะจะเป็นพิธีบวงสรวงนะครับ โดยเจ้าพิธีบวงสรวงโดยอาจารย์ธีรศักดิ์ใจยโส โรงเรียนเวียงชัยพิทยาเป็นผู้นำบวงสรวงนะครับ สำหรับท่านที่นำแผ่นทองมา ขอท่านได้ไปวางไว้ที่พานนะครับ ที่พานที่โต๊ะคณะกรรมการนะครับ สำหรับท่านที่ได้จองเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านก็ไปติดต่อรับที่คณะกรรมการนะครับหรือท่านจะบูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเป็น เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นบารมีสามสิบทัศรุ่นที่เราทำพิธีวันนี้นะครับ
ครับมาชมบรรยากาศนะครับด้านทางเข้างาน กองอำนวยการนะครับ
มาใส่แม่อุ้ยคนเดียวเลยหมดเลย อุ้ยคนเดียวหมดไปบอก เนาะไอ้เตอร์เนาะ เจ้าน้องใส่เดี๋ยวน้องมาวางไว้ค่ะเจ้า
นี่
คนอื่นแล้วก็เจ้าหลาน บน สีละเจ้าสีละ ยังเจ้า
ครับนี่คือเหรียญของ ครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่จะเป็น เหรียญทองเหลืองนะครับ นี่บูชาองค์ต่อไหนครับ
สองเก้าเก้าเจ้า
สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ถ้าถ้าท่านจะบริจาคขอเชิญที่โต๊ะกรรมการด้านหน้าที่เต็นท์นะครับขอขอเชิญนะครับ
ก็นี่มีแผ่นยันด้วยนะ
ท่านคณะศรัทธาที่
แผ่นเขียนทองเหลืองอันนี้เอาจะไปรอก็
จะร่วมทำบุญนะครับ เชิญบริจาคที่โต๊ะกรรมการนะครับตรงเต็นท์ด้าน
เดี๋ยวไปรอนะฮะ
ประตูเข้านะครับ
นี่เลยนะครับเออแม่เป็นจะปูจาละ
ครับได้ตั้งจิตตั้งใจแล้วเนาะพี่น้องคณะศรัทธาของเราทุกผู้ทุกคนนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
สาธุสาธุสมันตาจักกวเรสุอัฏฐากัจจันตุเทวตาสัทธัมมิมุนิราชสัสสุนันโต สักขโมตาดังสักเคกาเมจรุเปคิริสิการตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจักกเมตรุวนะคหเนเกหวัตุเมเกเตภุมมาจยันตุเทวาสรธารวิสเมยคาคันตาพนา คา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนัน
ทองเหลืองเราจะเอาลงเลยนะครับ
โต ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา สุนันทุพลโตเทวสังกายโยฟังลาเทวดาเจ้าทั้งหลายอันตั้งอยู่ต่อวิมานกำสุรนันทุยุงจักฟัง เสียงสารตั้งเทวดาอันรักษากายสันดานสัตตาจุภูอันรักสู่เคหสันธานกูเจ้าเงินอักษาอันน้ำเมืองไฟเกทอง อันรักษายังตัวต้องกูอากาอันรักษาวัดวาอารามศาสนาตุติอันรักษาที่โรงเรียน
ช่วงนี้เราจะหลอมทองนะครับ
เวียงเดิมที่นี้เป็นเก้าตั้งผงเตบเต้าอยู่ด้านดาวเขตคงธรณีแผ่นดินไก่อากาศกว้างโลกจักรวาลไฟพนมแผ่นดินกลมทั่วทุกดาว
หลอมไปเรื่อยๆนะครับ
คงเขตดานดงดีอันอยู่ในนาทีหน้าน้ำตุกเถื่อนธรรมสะสรีตั้งสิญญาและวันดีตั้งกิริปปะเตอสุเรปากวนมี ตั้งกุมพันกันดัดปายากามาเหสีไตลามีอเวจีติลาชยมพิบาลจตุโรการทั้งสี่องค์การจอมเจียงเต้าติราชองค์อินอมรินจันฟ้า โสกามาวาจาระขออัญเชิญ มาทั่วทั้งคงโสราสะเพนนาฟ้าทั่วนาเพนนาดิน พมมาตังมวลตราบต่อเต้าเนวสัญญาอันเจิญเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้าทั้งหลายหมายมีเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้า เกตแก้วจุรามณีสรีมหาธาตุเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้าโดยกรรมเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้าโดยกรรมเทวดาเจ้า อันรักษายังพระราชเจ้าโดยสุเทพเทวดาเจ้าอันรักษาพระเจ้ายังโดยเจ้าพระธาตุเจ้าสวนดอกพระธาตุเจ้าพระสิงห์พระธาตุเจ้าผาเฮาเทวดา อันรักษาเมืองปิงเทวดาอันรักษาเมืองเจียงใหม่เทวดาอันรักษายังจอมมงสุขเปสุขฟังเทวดาอันรักษานครังนครลำปางเทวดา อันรักษายังพระราชเจ้าเจเฮงเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้ากิ่งแกงเทวดาเจ้าอันรักษายังพระราชเจ้าเจ้าเฮเทวดา อันรักษายังเมืองแป่งรักษาจอมาเวรักษาเมืองพระธาตุเจ้าดอยตุงทำปุ่มทำป่า รักษายังดอยจอมกิติเจียงแสนสุขทวนกูแก้วเทวดาอันรักษายังดอยตองรักษาเมืองเจียงไฮ้ขออันเจิญเทวดา อันรักษายังพระราชเจ้าเก่าจอมมีจอมตองจอมมองแก้วจอมมาเจงจอมเบจอมพอจอมจอจอมกิติจอมจันจอมสักตังล่อเมืองเตือนตังเมืองแห่งป่าเด้งเทวดา อันรักษายังพระราชเจ้าโดยกองมูเทวดาอันรักษาเมืองสามหอกเทวดาอันรักษายังพระราชเจ้าเทดีหลวงเทวดาอันรักษายังพระราชรา พระนอนอันเป็นพระธาตุเจ้าแห่งสัพพัญญูอันมีในเมืองฟ้าและเทวดาอันรักษายังธาตุตะกงหงสาลังกาทวีปทั้งมวล
วันนี้คนเยอะนะ
จงมาอยู่สันฐานต่อวิมานในมณฑลพิธีในวันนี้ในพิธีวันนี้จักเททองหล่อสารุเจ้าครูบาศรีวิชัย ขออัญเชิญ ดวงจิตดวงวิญญาณของครูบาเจ้าศรีวิชัยแม้ว่าได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญมาร่วมพิธีในเททองหล่อสารูปเจ้าครูบาในวันนี้วันนี้หมายมี ท่านพุทธินิเวศบุญกันตะอาจารย์สุขไพฑูรย์พร้อมโดยคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการโรงเรียนบ้านเวียงเดิม ตลอดถึงพี่น้องคณะศรัทธาในตำบลเวียงเหนือกูกูกูคนได้จัดพิธีเททองรอพระสารูปเจ้าครูบาศรีวิชัยในวันนี้ขออัญเชิญ
โรงทาน
เทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายได้มาได้มาปกปักรักษาเอื้อข้าพระเจ้าทั้งหลายนำพิธีในวันนี้ สิบนิ้วข้าพเจ้าขอยกอัญชุลีไหวภาษีรัตนไตรโมรีโลกอุบัติโลกในองค์กาสามภพประเทียนประเปลี่ยนปารภครบถึงสองทัศะปะกวะโต แห่งองค์พระสิกาเพศข้าพเจ้าขอย่อเกศขึ้นเหนือเกศเก้าต่างปทุมเมตปทุมทองเนตรของข้าพเจ้าทั้งสองต่างปฏิแก้วอรหัตโตแห่งองค์ ทรงรักเสียแล้วซึ่งกิเลสสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ในยธรรมโดยองค์พระปัญญาเล็งสัพพัญญูเป็นบัมบโรคูแก่โลกโลกาวังบา สัตว์โลกได้คำจตุโลกองค์สงสารมาประหารสารพันอันประกอบด้วยกรรมว่าที่คุณพระมหากรุณาธิคุณผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นมงคลในโลก
นี่น้องไปส่งแผ่นดินไป มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์วาริศครับ หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ไผ่เอาน้ำส้มเอาส้มปล่อยมาด้วยพ่อง ขอครับ เออส้มปล่อยที่ติดสลุงมา เอามาเฮ้อผมกำเน้อ
นี่คือการแสดงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกะ คิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการหล่อองค์นะฮะช่วงนี้ชมการแสดงไปก่อนนะครับ
โอ้ได้แล้วโอ้เจ้าพี่ก็เอามา <laughs> เออโตบเลิกมาเถอะแล้วอุ้ย <laughs> เออนั่นไหลมาโลโล อ่ะน้ำของ
ครับ
พอละ ฮะ เออเดี๋ยวเอาคืนเถอะ ร้องกันกัน
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะพิมพ์แล้วนะครับ
สำหรับพี่น้องที่เอาแผ่นตองมาเอาไปให้โต๊ะบริจาคกันหน้าเด้อเดี๋ยวทางช่างทองบนยาวมาหลอมมารอนะครับ ตอนนี้เอาไปให้ที่คณะกรรมการตั้งหน้าได้เลยนะครับ กับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับได้ปูจาแผ่นเงินแผ่นทองก่อนบริเวณด้านหน้าเนอะ เขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วมอบเพื่อทางคณะกรรมการ คณะกรรมการจะได้มามอบเพื่อทางคณะสำนัก พุทธ ศักดิ์ชัยพุทธศิลป์นะเนี่ยก็จะได้มาหลอมมาหล่อนะครับ เมื่อถึงเวลาสิบโมงเอ่อเก้าโมงห้าสิบเก้านาที ก็จะได้เททองรอสารูปเจ้าครูบาเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังคณะนักเรียนกำลังฟ้อน บวงสรวงนะครับโดยคณะนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเวียงเดิมนะครับ ครับจบแล้วครับตบมือ นักเรียนตัวนะครับโอ้สวยสดงดงามแท้ๆนะครับ
ครับสำหรับชุดการแสดงของนักเรียนนี้ชื่อว่าชุด
มีพอครู มีพอ อ่ะ
มาลาบูชาพระนะครับ
โรงเรียนของเรา ได้ รับเกียรติจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ใน ฝ่ายของ ทาง หมู่บ้านของเราดี ก็มีพ่อหลวงเนาะ เป็นต้นตลอดถึงคณะกรรมการ สถานศึกษา นะครับ และวันนี้ ท่านทางเทศบาลตำบลเวียงเหนือ ท่าน รองนายกท่านประธานสภานะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองของเรานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่างๆนะครับก็ได้ เกียรติมาร่วมในงานพิธีในวันนี้นะครับก็ต้องกล่าว ขอบคุณทุกท่านนะครับ คัดกรองไข้โดย ทางอสม นะครับช่วยกัน คัดกรองคนไข้นะครับ เรื่องของโควิดนะครับ ฝ่ายทาง บรรพชิตก็มี ท่านเจ้าคุณ จาก วัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์ วัดเจ็ดยอดนะครับ ท่านก็พร้อมจะ ได้ เกียรติมาร่วมในพิธีเป็นอันเป็นมหามงคลในวันนี้ตรงนี้นะครับก็
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นังปัญจมาเลกิโนนาโถปะโตสัมโพธิมุตตามังจาโต ปะกาเสสิธรรมจักขังภาวทาเย เตนะสัจวะเจนะโหม จยมังกาลังนะโมเมสัพพะ
คนเยอะนะครับวันนี้
ตัณหังกาโลมหาก
ยาโสสัพพะนังคาโรโลกา ตินทาโรโกนทัญโย ปะโมโกมังกาโรปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโรเรวะโตระเทวตาโนโสปิโตพุทธสัมปันโนอนุมาตสีจตุตตโมปะทุโมโลกัปปะชุโตนราโตวาราสาลาธิปะตุมุตตโรสัตตสารุสุเมโทอาคาภุกาโรสุชาโตสัพพะโลกโคปิยาทัสสีนาราสะโพอาตาตสีการุณิโกธัมมา
น้าพลงตอนนั่งไหน หลวงการนั่งไหน หมานไหม ฮะหมาน ป้ากันเถอะ มาเจ้าแล้วนะ ป้า มาอยู่นะ มาอยู่นะมากันมาโตมามาบ้านมา
ตังวะโลพุทโธจะภาวะโรพุทโธวิปัสสิจาอนุปโมสิกิลไฟโตสัตตาเวสะพุโทคาตายะโสกาคุสันโตสัตตาวะโหโกนาคมาโนระนันจาโหกัสสะโพสิริสัมปันโนโคตโมสักกายะบุงคาโวตาวิสติสังขาตาวิเมพุทธามาหิติกา
เรามาดูโรงทานนะครับในนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
โลกาวิปุจิตาเอเตนะสะ พุทธาอุตตมาคาภุ
อันนี้ขนมเส้นนะครับเนาะ
คาลาเทวิสังฆาปุณาสุ
ครับเรามาอยู่บรรยากาศโรงทานน้ำเงี้ยวนะครับ
มาตังพระทังเอเตพุทธาอาทิตาจามังคลา
อันนี้น้ำจืดนะครับเนาะ
สัพพทาตาวิ
น้ำจืดตั้งใดมาครับนี่
เต วัน
ร้านการเติมเวียงเดิมนะครับ
เต
วันนี้เอาลงทานมานะครับ
สีเลนะขันติเมตตาวะเลนะ
การเติมเวียงเดิม
โนอโนรักขันโตอโรคาเยนะ
เบิร์ดจะมาจิ้มนะครับ
นาจา
<laughs>
วิสาเทเมโกเทโนนาโตสารานัง
สวัสดีจ้า สวัสดีครับวันนี้เอาอย่างมาครับวันนี้
สัตต
ข้าวผัดอ๋อ
หัน สุขติงโสนะคัจฉันติอัตตาวิสาเทพุทธวาริตาสนัน
ข้าวผัดนะครับวันนี้ เมนู ดีครับ วันนี้เอาอย่างมาครับวันนี้
น้ำยาป่า
<laughs> ขนมจีนน้ำยาป่ามีร้านก็ครับ อ่าบ่มีร้านเลย โอ้น่ากินครับเบิร์ดจะมาจิ้มครับ <laughs> วันนี้โรงทานเรามีอาหารเยอะนะฮะหลายอย่างนะครับ
โตวาโจระโตวามนุสสโตวาอัมมนุสสโตวาอัคคิโตวาอุทกะโต
ครับวันนี้เอาอย่างมาครับวันนี้ปอเปี๊ยะ เกี๊ยวอะ <laughs> เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดกับลูกจิ้น เกี๊ยวนี่มีร้านขายก็ครับ ร้านไหนฮะโฆษณาได้
อาสามิคาโพนาโมโกลาอาทิวิธิกามานิ
<laughs> อ๋อหน้าโรงเรียนเวียงเดิม อ๋อหน้ากาดเวียงเดิมนะครับ เบิร์ดจะมาจิ้มนะครับ อืม ครับครับ หน้าไหนฮะ หน้าโรงเรียนชีวะเหรอครับ เกี๊ยวเกี๊ยวทอดนะครับเนาะ